สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาแกงฟักทองใส่เห็ดขอน ได้เห็ดขอนมาแต่ตลาด ใส่เข้าไป ต้มฟักทองก่อน มีหยังกะดึกใส่ลงไปนะพี่น้อง ใส่เข้าไป แนวมันแซ่บ แป้งนัว น้ำปลาเฮา ใส่แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ พอละ ต้มฟักทองให้มันนี่ก่อนกับเห็ด แกงใส่เห็ดอันนี้นะพี่น้อง เห็ดขอน โลละ 300 บาท เอามา 50 บาท พอแต่กินก่อน ถ้ามันแซ่บเฮาก็จั่งค่อยซื้อมาแกงอีก สิบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้ ใส่บ่ได้ ลูกกินนำบ่ได้ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกก็ 50 บาท คันเฮาอยากใส่น้ำปลาร้า เฮาก็จะไปตักใส่ในถ้วยเฮาเอา น้ำปลาร้าเฮาต้มเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเขากินปลาร้านำเฮาบ่ได้ คนก่อน ย้านมัน ข้าวคั่วมันไหม้ก้น ข้าวเบือ ย้านข้าวเบือมันไหม้ก้น โอ้ย รอบ่